ตัวแรกมาแล้ว <laughs> ฝีมือป๋าจง เอ้ย ป๋าโจ โอ้โห โอ้โห ตัวที่สองมาแล้ว โอ้โห เขียวปึ๊ดเลย ตัวนี้ฝีมือมอส
ไถมันไถ ไม่ได้ยังไง กูต้องได้สักตัว มาหลายรอบแล้ว ตัวใหญ่ซะด้วย ตัวเมื่อกี้นั่นแหละนี่น่ะ โธ่ มันต้องได้สักรอบสิ ก่อไฟเลย เอ๊ะ โอ้ แน่นอน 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 ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย
ไปตรงไหนอ่ะ
นู่น นู่น ไอ้นั่นพี่โจน
แน่นอน แน่นอน
ไอ้ถังพี่โจน
อยู่ ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็น ไม่ ใจเย็นพี่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบ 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 จัดไป อย่าเพิ่งรีบ
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
ขาดเปล่า โอ้โห งัดสองตัว ยง มึงดู นี่งัดสองตัว
เร็วเร็วยงเร็วเร็ว
โน่นนู่นอันนู้นกำลังงัด อันนี้ก็งัดพี่โจหมุนดิ
เอา
อ๋อคุณพี่โจหลุด
โอ้โห มาพร้อมมันเนี่ยแพ็คคู่มาเลย
หามันหลุดเฉย
โอ้โห หลุดเลยอ่ะของพี่โจอ่ะ เฮ้ยของผมกินแล้วเปล่า
สวยงาม
โอ้มันขาด
มอส ไม่รู้นะ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้เมื่อกี้ ที่หยอดเบียร์ไป เอาเด้อเจ้าที่เจ้าทางเฮ้ยขอปลากินเข้าเลย
คุณมาพันเนี่ยนี้ป่ะ
เพื่อนผมก็ฝีมือเก่ง มาถึงใดกินปุ๊บเลยอ่ะ สุดยอด วันนี้ก็มีนายมาด้วย นายครับ ผมซื้อไอ้491ครับพี่ไอ้391ครับพี่ เอาออก491
อยากไม่เห็นวันนี้ผม
แดก
อะไรเก้านะ
กู
491เหรอ
กลัวอะไร ว่า
กูนี่ หลายวันกูไม่ได้แดก แต่ปลาเราก็ตอนไหนก็ไปกินได้ทั้งหมด แต่สำคัญอันนี้ไม่มีตังค์ซื้อแดก วันนี้นะหัวหน้ามา แดก
มึงก็ซื้อไก่มาตั้ง200
ก็แดกเต็มคาราเบลวันนี้
ตัวนั้นนี่ครับ เงาะเพราะอะไรก็บอกอยู่นะ แล้วจะไปอ่ะ มาแล้วอ่ะมาแล้วก็ไปเลย หือ อืม ต้องปล่อยแล้วยัง เป็นก็ไปเลย ที่บ่อตกปลาอยู่เนี่ย บ่อตกปลาอยู่แถว ข้างๆนี่แหละใกล้ๆบ้านใกล้ชอบการันตีได้เลยว่าเขาไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเรื่องอะไรถูกต้อง ที่สามารถส่งตอบแทนจากแบงค์ไทย
นี่กับปงเศรษฐีพารา
มัดจำเขาจะมีต้องวาง
ก็โอเคนะมอสกำลังพอดีนะ
ไม่ไกล ไม่ไกลอ่ะ
กำลังพอดี
เขามี ตลาดเขามี ตั้งแต่สินค้าเขาเจอคนแบบพวกที่มาเดี๋ยวบอกมี